สวัสดีครับกรมข่าวทหารเรือ ขอสรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลที่น่าสนใจ ประจำวันพุธที่ 15 มิถุนายน 2565 สำหรับข่าวแรกที่น่าสนใจ กองทัพเรือฟิลิปปินส์ส่งเรือฟริเกต BRP Antonio Luna เข้าร่วมการฝึกผสมทางทะเลพหุภาคี รหัส RIMPAC 2022 เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 65 มีรายงานว่ากองทัพเรือฟิลิปปินส์ส่งเรือฟริเกต BRP Antonio Luna ออกเดินทางไปเข้าร่วมการฝึกผสมแบบพหุภาคี รหัส RIMPAC 2022 ที่จะมีขึ้นระหว่าง 29 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 65 บริเวณน่านน้ำมลรัฐฮาวาย สหรัฐ ทั้งนี้เรือฟริเกต BRP Antonio Luna เป็นเรือที่จัดหาจากเกาหลีใต้ โดยตัวเรือมีความยาว 107 เมตร กว้าง 13.8 เมตร กินน้ำลึก 3.65 เมตร มีระวางขับน้ำ 2,600 ตัน สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 25 นอต และมีกำลังพลประจำเรือ 110 นาย รวมทั้งได้ติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี พื้นสู่พื้น Sea Star ปืนออโตเมเลล่าขนาด 76 มิลลิเมตร ระบบป้องกันตนเอง ระยะประชิดตอร์ปิโด Black Shark และมีแท่นยิงอาวุธปล่อยนำวิถี Simbac RC สำหรับอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศ Mistral และแท่นยิง Vertical Launch อีกด้วย สำหรับประเด็นที่ 2 กองทัพเรือรัสเซียจะจัดเรือรบและเรือดำน้ำรวม 47 ลำ สวนสนามทางเรือในน่านน้ำเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 65 นายเซอร์เกย์ ชอยกู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซีย เปิดเผยว่ากองทัพเรือรัสเซียจะจัดเรือรบและเรือดำน้ำรวม 47 ลำ เข้าร่วมการสวนสนามทางเรือ ที่จะจัดขึ้นบริเวณน่านน้ำเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กใน 31 กรกฎาคม 65 โดยจะมีเรือตรวจการชั้นแรปเตอร์เข้าร่วมด้วย ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่มีทหารหญิงเป็นกำลังพลประจำเรือตรวจการดังกล่าว ทั้งนี้เรือตรวจการชั้นแรปเตอร์มีระวางขับน้ำ 23 ตัน ยาว 16.9 เมตร กว้าง 4.1 เมตร กินน้ำลึก 0.9 เมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 50 นอต มีระยะปฏิบัติการ 300 ไมล์ทะเล กำลังพลประจำเรือ 2-3 นาย และหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 20 นาย จากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน กองทัพเรือรัสเซียได้สูญเสียเรือตรวจการชั้นแรปเตอร์แล้วอย่างน้อย 5 ลำ ในการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซีย ตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ 65 เป็นต้นมา ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th หรือ Facebook Fanpage กรมข่าวทหารเรือ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ